ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการผ่าตัดข้อมือนะคะ เมื่อเจอถุงน้ำที่ข้อมือนะคะ อะไรบ้างที่เราจะต้อง อนึกถึงนะคะ ในช่วงที่เราตัดสินใจจะผ่านะคะ อันดับแรกเลยนะคะ มือข้างนั้นก็จะ ใช้ระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์ในการที่จะทำให้แผลหาย หมายถึงว่าสามารถ ขยับได้ดีขึ้นนะคะ ภายในสองสัปดาห์นี้นะคะ เราจะลำบากไม่ว่าจะเป็นการขับรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับนะคะ แล้วก็ แม้กระทั่ง การ ระมัดระวังเองนะคะ อย่างเช่นที่หนูไปผ่าตัดมานะคะ แค่เรา หลับๆอยู่แล้ว เผลอ ยกมืออะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะ เจ็บขึ้นมาได้ง่ายมากนะคะ อพอผ่านไปสองสัปดาห์นะคะ คุณหมอก็จะ นัดดูแผลนะคะ เมื่อหลังจากที่ทุกอย่างโอเคแล้วนะคะ หลังจากสองสัปดาห์มานะคะ ตอนนี้ก็ เข้าเป็นเดือนที่สี่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีผลกระทบก็คือว่าก็ไม่สามารถใช้มือได้ อ่าเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นบุคคลที่ ตัดสินใจในการที่จะผ่าตัดนะคะ ถ้าเราต้องทำงานที่ใช้มือเยอะๆนะคะ บางทีการปล่อยไว้เลยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือจะเป็นรอยแผลเป็นนิดๆนะคะ แบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้ายกของหนัก เราก็จะเริ่มเจ็บนะคะ หรือถ้าบางช่วงที่เรานอนอยู่แล้วเราตื่นขึ้นมานะคะ มันก็จะยัง เจ็บ นะคะ ในเส้น ที่เป็นรอยตรงนี้นะคะ บางทีก็เกิดอาการชาได้ง่าย อย่างเช่น โดนเข็มหรือว่าโดนมดอะไรกัดนะคะ ก็จะแบบ เริ่มชาขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นผล อาจจะเป็นการอักเสบได้ง่ายหลังการ ที่เราเคยผ่าตัดนะคะ เพราะว่าบริเวณฝ่ามือนะคะ จะมีเส้นประสาทค่อนข้างเยอะนะคะ คุณหมอบอกอย่างนั้นนะคะ ค่ะ ก็จะฝากไว้นะคะสำหรับบุคคลที่ จะตัดสินใจผ่านะคะ อันดับแรกเลยเราจะต้องแบบวางแผนการใช้มือนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับมือนะคะ อันนี้ก็ต้อง คิดนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเราก็จะ กลายเป็นว่าเรา จากที่ไม่เป็นภาระเลยแค่ไม่สวยใช่ไหมคะ หลังจากที่เราผ่าตัดไปมันอาจจะทำให้เราแบบหยิบจับไม่ง่ายจนกลายเป็น ภาระผู้อื่นเป็นต้นนะคะ หรือแบบกลายเป็นภาระตนเองนะคะ สำหรับอื่นๆนะคะ ถ้าบุคคล ต้องการที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้ข้อมูลทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ